เขาเจ้าได้มาหลายๆ อืมเขาเจ้าได้มาหลายเขาขายให้ไผแน่ในห้างข้างไหนมาซื้อเนี่ยมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องพี่ เออ มาสิบโต ขายเบิดเลยบ่ นี่พี่น้อง เขาเจ้าซื้อกันแบบถล่มทลายมันได้ราคากับพุ่งสามเท่าโตเพิ่นเขาเจ้าว่ามื้อนี้ <laughs> เนาะไป
ไปอยากได้ผัวได้ห้อยมาเอารถ
โอ้ จะได้ผัวในห้อยมาเอาเท่าซักนี่ติ เลี้ยงเขาได้บ่ล่ะบัด เป็นได้ห้อยต้องเลี้ยงได้เนาะ โอ้ตายซื้อบันนี่พี่น้อง เขาเจ้ากำลังเอาไป บ่ อย่าเอาหลายหลายมันหาเงินยาก <laughs> ไป <laughs> โอ้เขาเจ้าไปขึ้นพี่น้องบ้าพาไปเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าขึ้นเขาเจ้าไปขึ้นใช้แน่ นี่มื้อนี้ก็เต็มลำแล้วพี่น้องขั้นนี้ก็ได้ เบิ่งเอารถ เขาเจ้ามาซื้อวันเสาร์บ่ได้หน่อยเด้พี่น้อง ไหลหลุดๆเด้อหางัวเลี้ยงบ่หูเลี้ยงบ่ โอ้เวียดหัวเลี้ยงหูเลี้ยง ไปส่งเวียดหูเลี้ยงขั้นนี่ อืม ฮะ มันหลายเจ้าซื้อเนาะ มันบ่แม่นเจ้าเดียวเด้พี่น้อง หลายเจ้า ลำเลียงไปเพราะว่าตัวน้อยตัวจ้อยได้ขายเบิดสุอย่างเขาตัวเป็นงัวเป็นควาย เขาเจ้าซื้อให้เบิดเลยเนาะ เบิ่งรถเขาเจ้ารถพี่น้องบ้าน ยี่ขึ้นขั้นใดเป็นตับๆอยู่ พี่เบิ่งเอาพี่น้อง มานํกันเว้าบ่คือกันติ <laughs> มานํกันยังตัวกันอยู่ นี่ห้อยละมากตัวเด้ เขาว่าเสื้อนี่ห้อยนี่เสื้อยังก็ดีกว่าเขาว่า <laughs> โอ้ลงขั้นบ่บาทนี่ สิไปขึ้นไสละบาทนี่ เหงอ องค์ว่าอยู่เจ้าไห้องค์ว่าปะ องค์ว่าผุนลาเทนผุนลาเทนผุนไปหาลาเทนผุนอันองค์ว่านั่น มานำกันยัดตัวกันแม่ โอ้เลยเวียดปลอมเวียดปลอมหลายๆปะ เต็มคือเก่าเนาะ <laughs> ครั้งนี้เวียดปลอมมันว่าเต็มรถคือเก่าว่าสัน โอ้ข้างนี้ก็ อันนี้ลาเชนบ่ลาเทนพี่น้องขั้นนี้ก็ได้ นี่ฟังนี่แม่นเบิดพี่น้องนี่ นี่ หอยเวียดเบิ้งรถพี่น้องจักพ่วงเบิ้งเอารถอันที่เขาจะมารับซื้องัวควายแต่ละมือหน่อยซ้ำมือเหือง มันสิบ่พุ่งได้ยังไงราคางัวราคาควายเขาเจ้ามาซื้อหลายโอ้แม่ยังก็ไปเวียดนาม นี่ องค์เฮ้ยกับเขานี่ละพวกนี้ละ องค์เฮ้ยองค์ว่าองค์เนียบอยู่ข้างนี้สามองค์ รถพ่วง แถวนี้รถพ่วงสองคันพี่น้องแล้วมีอีกสิบร้อยคันหนึ่ง ฟังพุ่นก็หลายคันพุ่น นี่พี่น้องเบิ่งเอารถ มันมาหลายขั้นหลงทีบหลงแดนนะผู้ซื้อผู้ขายก็ได้ ไปถามเอาเลย <laughs> องค์ไหนซื้อขายเวียดบ่เจ้า เวียดหูเหลียงบ่ มันมีหูเหลียงพร้อมเด้ เวียดงูเหลียม <laughs> ไปเบิ่งมันไม่หลายเวียดเวียดนึงทั้งใต้พูนทั้งใต้เวียดไม่ แต่ใต้พุ่น
จ้าอันนี้ละอันนี้ละขั้นนี้
โอ้คันโอ้เฮ้ยนี่บอก เจ้าไปใส่อันนี้เวียดยังเนี่ยนี่เจ้าไปเวียดได้นี่
เขียวใส่นี่
มันมีหลายเวียดอยู่เด้เวียดเจ้าเวียดได้เจ้าถาม <laughs> องค์เฮ้ยบ่
เฮ้ยขั้นไหน
องค์เฮ้ยแต่เก่าก็ขึ้นน้ำองค์ว่าว่าแม่นบ่ องค์ว่าองค์เนี่ยไปน้ำกันได้องค์เฮ้ย องค์เฮ้ยองค์ว่าต้องอยู่นี่เด้องค์เฮ้ยองค์ว่านั่น โอ้เหนือเหนือเหนือทั้งพุ่นเหนือทั้งพุ่น นี่พี่น้อง มันหลายเจ้าอันนี้เวียดปลอม <laughs> มีทั้งเวียดแท้เวียดปลอม เวียดปลอมคือเก้าเนาะ อันนี้เวียดแท้ฟังข้างนี้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ <laughs> โอ้มันหลายผู้ ผู้มาส่งควายก็หลงทิพย์หลงแดนอยู่บ้านนี่ เออ ฟังนี่เป็นเหนือพี่น้อง มันมีเกงสามเกงเด้เกงไหนเพิ่นถามนั่นน่ะ สามเกง เกงนั่นบ่ <laughs> โอ้เกงสามเกงเพิ่นว่า โอ้ตายซื้อบัตรนี่ ไปส่งเกงไหนเจ้าบัตรนี่ เฮ้อ <laughs> ใส่ละเจ้าไปใส่บัตรนี่ บ่หัวแดงมันมันไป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 อันนั้นบ่ไปเหนือบ่นั่น โอ้ตายซื้อบาทมันหลายพี่น้อง มันหลายในห้อยมาซื้อเทิงรูปเทิงสิไปจักสิไปส่งให้ไผไว้ติ
คนโง่มันเอาบ่ได้เอาเงินบ่เป็นยังว่าห่วย คนโง่คือผมเห็นว่าเอาเงินก็สิบ่เป็นจักไปเอาเงินผู้ใดเดี๋ยวนี้
โอ้ จักอยู่ทางไหนวะ
จักอยู่ทางไหนปล่อยงัวถิ่มแล้วคนโง่คือผมจะไปเอาเงินแสนได้เดี๋ยวนี้แหม คนพ่อใหญ่พุ่นหาเช้าซาอยู่พุ่นน่ะ
พ่อใหญ่หาหมองได้เลยพ่อละไป เออ โอ้เอาตายบาทนี่ <laughs> จะขายให้ไผมันเข้าง่วเมื่อละบ่
งัวก็เมียแล้ว
ง่วเมื่อละเงินถ้าได้เอาอยู่
ท่านได้อยู่ ตายเราข่อย
ตายตายบาทเลย
บ่ได้ข่อยบ่นอบ่
เมียหายได้บาทง่วไปไหนเขาเอาไปล่ะ
ขึ้นรถคันไหน
โอ้ยตายซื้อบาทง่วจะ <laughs> มันมาได้หนีหากันบ่พอซื้อ หากันบ่พอโอ้มันหลายอยู่ดอกมื้อนี้เขาเจ้ามาซื้อบ่ได้หน่อยเลยจักคันไหนเป็นคันไหนปานบอกข้อสอนเนาะ
โอ้ยหาเขาบอกเขาสอบพ่อใหญ่
โอ้ย
โง่คือผมเกียบ
โอ้ยคนโง่มาบ่จักเลยเป็นบ่ เพิ่นว่าว่ามันว่ามันบอกข้อสอว่าซั่นรถเขามาซื้องัวซื้อควายหาหมองขึ้นก็บ่พอจักสิไปคันใด ไปคันไหนบาดนี่เจ้า โอ้ห่างรักนี่ไปนี่นี่ลาเชนลาเทนนี่ลาเทนนี่ ลาเทนนี่ อันนั้นก็จูงอ้อมหน้าอ้อมหน้าอยู่ <laughs> โอ้มันหลายเจ้าพี่น้องมันก็เลยหลงทิพย์
ยุ่งนี้ก็ลาเทน
เออลาเทนมันสองลาเทนเนอะ <laughs> โอ้ล่างสุดล่างสุดล่างสุด
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวหลัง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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังโอ้พี่น้องมันหลายมันหลายเขาเจ้าซื้อ ห่างเวียดเขามาใหม่พี่น้องเวียดใหม่เวียดมาใหม่
ว่าคุณผู้ชมเอาหันน่ะ
มันเวียดเขามาใหม่อันนี้เวียดเขาเจ้ามาประจำเวียดส่งนี่เขาเจ้านี่แต่ว่าตัวนั้นองค์นั้นมาใหม่มาแม่นบ่
มา
เออองค์เวียดมาใหม่เด้
มาใหม่มาใหม่
เขาเจ้าซื้อให้ดีบ่ราคามาใหม่เนี่ย
ซื้อกันเพราะมันนั่นละ
ซ้ำกัน
ซ้ำกันนั่น
ปานนัดกันไว้
ได้บ้าน
<laughs> มาใหม่
น้ำหาก็บ่ได้เดี๋ยวนี้
มาใหม่กับมาเก่าซ้ำกันมาดิ
ซ้ำกันซ้ำผู้เดียวซื้อไปมั้งเฮ้ย
โอ้หลายไปพุ่นละ โอ้น่ะสามหมื่นเห็นบ่น่ะพี่น้องมึงเอาสนุกขายแล้วบ่รักเมื่อละดิ
เนี่ยแล้ว เอาเมียไหน บ่ละ
<laughs> ตกใจเบิดว่าออกรักเมื่อดิ
เพราะงั้นนี่ก็ท่านหาเงินท่านได้อยู่นี่ก็ได้นี่
โอ้ยพืช งัวประสงแล้วบินมาถือพะวออยู่
เพราะว่าอยู่
พูนพูนพูนเข้าไปศาลาพุ่นเขาเจ้าจ่ายเงินในศาลาพุ่น เข้าไปเข้าไปเขาเจ้าบ่หนีป่าดองอยู่ ไปทางไหนบาทนี่ อันนี้ก็เวียดเวียดปลอมบ่ แม่นบ่นี่ แม่นของเวียดปลอมบ่ บ่แม่นเนาะ ไปไสเลยนี่ไปเวียดใดนี่ เวียดใดล่ะองค์ไหน องค์นี้บ่เวียดปลอมล่ะ เออขึ้นเวียดปลอมนี่เขาสองพุ่นสองพุ่น ไปเวียดปลอม น้อยๆก็ไปเวียดบ่น้อยนี่ แม่นเวียดอยู่บ่นี่ ไปเหนือเด้นี่รักไปแก้วเงินอยู่ธนาคารยังบ่เปิดเดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่ <laughs> เวียดรักเพิ่นว่าไป ไปแก้เงินมาอยู่ว่าซั่นยังเงินยังมาบ่ฮอดอยู่ อ๋อพี่น้องเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ก็บอกเมียข่อยแหละ
จักหน่อยจักหลายละอัน เห็นมองขึ้นแล้วไปล่ะ เห็นแล้วเนาะ เวียดมาใหม่
เวียดมาใหม่
เวียดใหม่มีข้างใต้พุ่นเด้เวียดใหม่ เนาะพี่น้องมันมันมาหลายองค์หลายเวียดหลายมันเลยหามองขึ้นยาก <laughs> นี่แหละพี่น้องตลาดโคกเจริญเบิ่งเอา ขายแบบถล่มทลายเมื่อนี้บอกให้ตรงๆเลยว่าราคาพุ่งขึ้น สามเท่าโตพี่น้อง นี่ <laughs> โอ้ลูกน้องก็ซัวขนาดนี้ <laughs> ลูกน้องก็ซัวเพราะลูกน้องบาทไม่ต้องมาเอาเอาเงิน
กลัวลูกน้องก็สู้
<laughs>
ไอ้คนชั่วนะ
คนคนซัวมาดิลูกน้องก็ซัวซัว โอ้ตายซื้อบาท เอาทั้งเงินทั้งได้เงินพี่น้องได้ได้หวยก็ได้ นี่ละเบิ่งเอาโลด